นุศรากลับมา ส.ลูกยาง เผยชื่อ สิบห้า วอลเลย์บอลหญิงไทยคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ส.ลูกยางประกาศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สิบห้า คนชุดลุยศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่โปแลนด์ วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ สิบห้า นักตบลูกยางสาวศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนที่เมืองหลอดประเทศโปแลนด์ออกมาแล้ว ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง เซตเตอร์ นุศรา ต้อมคำ พรพันธ์เกิดปราด สิริมา มานกิจ บอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพร บรรดาศักดิ์ วิมลรัตน์ ธนพันธ์ หัตถยาบำรุงสุข หัวเสา ชัชชุออน โมกศรี อัชราพร คงยศ วิภาวี สีทอง สศิภาพร จันทวิสูตร บีหลัง ธนัชชา สุขสด พิมพิชยา กกรำ ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม ซี รวมกับสหรัฐอเมริกา อิตาลี โปแลนด์ โคลอมเบีย เยอรมนี เกาหลีใต้และสโลวีเนีย โปรแกรมแข่งขัน วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เยอรมนีพบ ไทย วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สหรัฐอเมริกาพบ ไทย วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที อิตาลีพบ ไทย วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที โปแลนด์พบ ไทย วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบ สโลวีเนีย